ดันจอมปลวก เอา เดี๋ยวพาดู นางพญาปลวก โอ้นี่มันอยู่ชิดกับ ตอไม้ไปเนาะ
จะเจอตัวมันไหม
เข้าตาเลย
ใกล้ๆอีกผู้ ใกล้ๆอีก
เอาอีก
เออนั่นแหละ
นั่นแหละ
เรียบร้อยเลย
ได้ไหม
โอ้
โอ้ของแท้เลยเนี่ย ต้องแข็งกว่านี้เนี่ย
มันนู่นไงใช่เลย
เฮ้ยใช่อ่ะใช่เลย โอ้ย
ใช่เปียกใส่เลยบ๊อบ
เดี๋ยวถ่ายด้วย
เอา เปียก
เอ้าลุยต่อ
โอ้มันกัดเจ็บเลยเนี่ย
แนวตั้งอีก
โอ้แต่ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ
อันนี้อะไรพญาปลวก
พญาปลวก
ทุบไปครับนี่อีก
มีตัวเดียวนะพี่
เอา
คือเหมือนด้วง เหมือนด้วง
เหมือนแมงเม่าเหมือนแมงเม่าแมงเม่า
ตั้งกล้องแนวตั้ง
เหมือนแมงเม่า นี่ ยาโดบ
ว่ายาโดปชั้นดี ลูกมัน
ใช่ กินได้วิชายาโดบยาโดบ
เอ้าทดสอบ ใครจะกิน
พี่ชายกิน เอาไปดองเหล้าขาว
เจอแล้วเด่น จะออกแล้ว
มันเป็นรังมันเลย
ใช่ไหม
น่าจะตัวเล็ก
โอ้นี่ตัวน้อย
นี่ตัวเล็กมันตัวเล็ก
ดูลูกมัน เล็กกว่ารอบ
จะคายละมั้งพี่
เออ มันเหมือนไอ้กบไหมกบอยู่ในนั่นเนาะ
ในกบ
โอ้นั่นไงมาเลยเนาะ
ไหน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 
นี่ไง
โอ้
เออใช่ใช่ใช่
โอ้มันอยู่อย่างงี้นี่
เอามีด
เป็น เซนเตอร์ รวม
มันเป็นหัวใจมันเลยเหรอนี่
เหมือนบ้านเหมือนคฤหาสน์เหมือนอะไรมันเหรอ
ศูนย์รวมเมืองหลวงอ่ะ ตัวรัฐตัวรัฐนี่อยู่นี่
ถ่ายลง TikTok ว่ะ
เอาอีกแล้วครับ
ถ่ายลง TikTok เปล่าเด้อ
พอไม่ได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวสับโดนเหมือนผม
โอ้ไอ้เปียกอย่างใหญ่อะนะ
นี่ใช่เลย แต่มันแตกเนาะตอนแรก
เจอไหมเอ่ย
นี่เดี๋ยวมันเป็นโพ
เล็กล่ะ
ตัวเล็ก ตัวแรกอะตัวใหญ่
เฮ้ยสองตัว โอ้ สองตัว
โอ้ยมันกำลังฟัน
พญาปลวก
ตัวเลย
อันนี้
มันกำลังฟันกัน
แพ็คคู่เลย
พญาปลวก
อันนี้น่าเก็บไว้นะนี่เพราะว่าเป็นแพ็คคู่แต่ว่า พญา แม่เจอทีเดียวสองตัวเลย
ไหนไหน ตัวเดียว
ให้ลูกก่อน
เจอต้นข่อย เหนียว เออต้นข่อยเหนียว อู้ ดูก่อนไหม หรือเลาะ
แม่มองผม
มันจะเล็กอะ แต่อาจจะนู่นใหญ่
นี่ไงตัวมัน
เรียบร้อย
ดูดิว่าแฝดหรือไม่แฝดฮะ
ลุ้นตัวเดียว อู้แข็งอย่างแข็งเลยเนาะ
แบบแข็งเราก็ยังเอาเขามา
อู้นี่ตัวใหญ่นะ อู้ ไอ้อู้นี่คือไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
อันนี้ลูกมันเยอะแยะเลยเนาะ
ลูกมันหรือมดงานเอ้ยไม่ใช่มดงานปวกงานปวกดูแล
หมดงาน นี่มทหารนี่มทหารนี่มูผู้ปักคือผมไอ้
เนี่ยเก็บเลยตัวนั้นน่ะปึ๊กเลย นี่ตัวเล็ก
แต่ตัวนี้พุ่งเลยวะ
ป๊อปไหนนิ่มๆ
มันเป็นไข่กินสดเลย